เอกเอก โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
แขน
แบงค์ยังไม่ตื่นอีก ยังไม่มีใครตื่นอีก แบงค์ก็ทำไมโกน
นี่คือนาฬิกาเด้อ
แทนเลิก เลิกเลิก
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยเต็งอ่ะ
อ้าวเสร็จแล้ว ไม่มีใครตื่นอีกเหรอเนี่ยลูก5 คนเจ็บจังเลยคลอดลูกออกมา ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เสร็จแล้ว ข้าว วางชุด ลงอ่างจุ๋มติดเปิดก๊อก โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย แม่หายไปไหนเนี่ย
ตื่นนะตื่นนะตื่นแล้วนะ
ข้าวออกข้าวออก
พี่ตื่นแล้วนะผู้
ไปนั่งดีกว่า
พี่ตื่นแล้วนะ
โอเค
มันชื่ออะไรนะ น้องดาวรอพี่หน่อย
จะไปไหนหนูพอดีหนูจะไป นั่งโต๊ะโซฟาน่ะจ้ะ
พี่ไปด้วย
จ้ะ
แล้วแม่ไปไหนเหรอเนี่ย
อ๋อสงสัยแม่ไปอาบน้ำนะจ๊ะ หนูได้ยินเสียงอาบน้ำนะจ๊ะ
งั้นเราไปนั่งโซฟากันดีกว่า
นี่ไงโซฟา หนูก็จะนั่งเหมือนกันจ้ะ
แล้วยังไม่มีใครตื่นอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้มานั่งกันโซฟากันเถอะจ้ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะจ๊ะลูก
ค่ะพ่อ
พ่อพอดีพ่ออาบน้ำแล้วพ่ออาบน้ำตั้งแต่ตี 4พอดีพ่อไปอาบตอนพ่อไปตื่นตั้งแต่ตี 4มานอนเป็นเพื่อนน้องเฉยๆจ้ะ
คุณพ่อคะพาหนูกับดาว ไปซื้อของเล่นได้ไหมคะ
โอ้ยค่อยไปซื้อลูกให้แม่พาไปนะจ๊ะ
ค่ะ
พ่อไปกันนะจ๊ะคุณขับรถ กินิดขาพ่อก็ไปแล้วอุ้ยแม่ออกมาจากห้องน้ำแล้วจ้ะ พูดดีนะ
แม่มาจากห้องน้ำแล้วนะลองไปถามแม่ดูว่าแม่จะพาเราไปซื้อของเล่นเหมือนที่พ่อพูดไหม
ใช่ใช่ใช่
งั้นไปกันเลย
ไปกันเถอะ
รอพี่ด้วย
โอ๊ย สีเพียบ รอแม่อยู่ห้องน้ำนะ เดี๋ยวหนูนั่งรอก่อน
คุณแม่คะ
อ้าวลูกจ๋าเอามายืนอะไรอยู่หน้าห้องน้ำจ๊ะ
หนูมารอแม่ค่ะ
พี่แวดตัวมันทำไมนอนอย่างนี้
หนูมารอแม่ค่ะ พอดีคุณพ่อ หนูขอคุณพ่อว่าจะให้คุณพ่อพาไปซื้อของเล่น แต่คุณพ่อบอกว่าให้คุณแม่พาไปค่ะ
อ๋อเหรอจ้าลูกเดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวให้พี่สุดให้ใครนี่ไอ้นี่ เดี๋ยวให้พี่แพมทำกับข้าวให้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่ไป เดี๋ยวแม่ไปคุยงานอยู่ที่ บริษัทก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแม่
ค่ะแม่
ไปแป๊บเดียวนะจ๊ะลูก
ค่ะแล้วหนูไปนั่งเล่นรอกับน้องนะคะ
ค่ะจ้ะลูก อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปโทรเดี๋ยวไปบอกน้องดีกว่าแม่ได้สั่งงานอะไรไหมเนี่ย น้องๆ
อะไรเหรอคะพี่แพม
อ๋อพอดี จับกระดูกกระดิกด้วย พอดีแม่ได้สั่งงานอะไรพี่ไหมจ๊ะ
คุณแม่บอกว่าให้ทำกับข้าวให้หนูพวกหนูกินค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ทำให้กินนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำก่อน
ค่ะ
มีอะไรในตู้เย็น
เดี๋ยวพี่ถือให้ผู้เล่นเลย
เอาอันนี้ดีกว่า จึ๊บ จินจิดินจิดิน จินจิดินจิดินโอเคเสร็จแล้วเอาไปไว้ จึ๊บ โอเค จึ๊บ โอเค ในเมื่อทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องไปปลุกน้องแพนกับน้องนุชดีกว่าเพราะว่าเราเป็นพี่ใหญ่สุดเราต้องทำงานให้มันเรียบร้อย
พี่คะ
อะไรจ๊ะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วจ้ะไปดูที่โต๊ะกับข้าวเลยจ้ะจ๊ะ
ค่ะ นั่งเลยใช่ไหม
อ้าวนุชกับแพนตื่นได้แล้วจ้า ค่ะ ไป
มันไม่ได้เลย
กินกับข้าว นี่ก็ยืนพี่แพทจับมันยืนเลย มันก้มไม่ได้เลย
ตัวไหน
นี่
ให้มันนั่งแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะจับมัน
โอเค ไปมานั่งกินเดี๋ยวพี่ไปเรียกเดี๋ยวพี่ไปโทรหาแม่มากินกันนะจ๊ะ อ้าว
พี่ค่ะคุณแม่ พี่แพมค่ะคุณแม่อาจจะกินแล้วก็ได้นะคะ
อ๋อจ้ะลูกเอ้ย จ้ะน้อง พูดผิดจ้ะ โอเค เมื่อหลังกินข้าวเสร็จ เมื่อถึงเวลาคุณพ่อกลับมา กระริงกระริง
พ่อมาแล้วลูก
อ้าวพ่อมาแล้วจ้ะเด็กๆ เย้คุณพ่อมาแล้ว จะได้ไปซื้อกับข้าวแล้วจ้ะ ได้ไปซื้อของเล่นแล้ว
เดี๋ยวพ่อพาไปซื้อของเลย
จ้าจ้าขึ้นรถไปเลยลูก ไปขึ้นรถ
ไปเด็กๆขึ้นรถ
นี่ไง
แม่หาย
รถนี่ครับรถ
อุ้ยเดี๋ยวคุณพ่อไปรับแม่อีกนะเนี่ย
บัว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  พูดยังไงรถนวล
โอ้พาไปขึ้นรถตรงนั้นอย่าเสียงนะ
อย่าพึ่ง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 
เอาแขนใครเคยเห็น
แม่มาแล้วจ้ะลูก
อุ้ยแม่มาเร็วจังเลยค่ะ
มาไปซื้อของเล่นกันครับไปครับ
ค่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อย่าเสียงนะ
ให้น้องเสียให้
เอ๊ะเน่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 
ไปเด็กๆลง
แดน